สาธุธรรมสวัสดี ทุกท่านเนาะวันนี้ก็
ลูกๆนักเรียนนะครับที่มาถึงแล้วก็
พุทธศาสนิกชนคณะสงฆ์ ตำบลห้วยเหนือห้วยสำราญ
น้ำนะครับก็นำไปเสิร์ฟได้นะครับให้ท่านนั่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
วันนี้เป็น วันลงอุโบสถนะก็มีกิจกรรมทำบุญถวายสังฆทานสลักภัตทานที่วัดเขียนบูรพาราม
เราค่อยเสิร์ฟ นะครับ
คราวนี้ก็
อันนี้ในส่วนของ
พุทธศาสนิกชนกำลังเดินทางเข้าวัดเพื่อมาทำบุญและก็ที่วัดก็ได้จัดเตรียมทำบุญี
การ ประเพณ สลากภัตทาน
มีโรงทานเยอะแยะมากมายนั่นก็ต่อไปก็จะพาท่าน
ของ อำเภอขุขันธ์ในส่วนของตำบลห้วยเหนือ
ได้เดินดูบรรยากาศการ
ตำบลห้วยสำราญตำบลห้วยเหนือก็จะมี
ทำบุญถวายสังฆทานที่ วัดเขียนบูรพารามอำเภอขุขันธ์นะทุกท่าน
หลายวัด อนุโมทนากับ
อันนี้ก็ในส่วนวันนี้ก็เป็นวันพระวันที่ 28 กรกฎาคม เป็นวันพระและวันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และก็คณะสงฆ์ตำบลห้วยเหนือห้วยสำราญและก็ญาติโยมก็มีการทำบุญสังฆทานสามัคคีกันที่วัดเขียนบูรพาราม ดังนั้นก็จะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศการทำบุญถวายสลากภัตทานสังฆทานที่วัดเขียนบูรพาราม ซึ่งเป็นวัด ที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต พระเก่าพระแก่ประจำเมืองขุขันธ์ทีเดียว ญาติโยมในส่วนนี้ก็พาทุกท่านไปดูบรรยากาศ การทำบุญ ประกาศบุญประกาศกุศลของ พระภิกษุสงฆ์สามเณรและก็อุบาสกอุบาสิกาในการ ทำประกาศหลักธรรมคำสอนพุทธศาสนาให้สู่จิตสู่ใจ สู่ประเพณีและวัฒนธรรม ของญาติโยมพุทธบริษัทในส่วนนี้เนาะก็อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในวัดเขียนบูรพารามวัด เก่าวัดแก่ประจำเมืองขุขันธ์ โดยมีหลวงพ่อโตประดิษฐานภายในอุโบสถเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ทุกท่าน วันนี้ก็เชิญทุกท่าน มาร่วมทำบุญถวายสังฆทาน ที่วัดเขียนบูรพารามซึ่งเป็นประเพณี
ทยอย เดินทางมาเรื่อยๆสำหรับแม่ขาวพ่อขาว
ที่ ชาวตำบลห้วยเหนือห้วยสำราญประพฤติปฏิบัติกัน
วัดเขียนของเรานะครับก็
มาตั้งแต่นมนานในส่วนนี้นะทุกท่าน
คอยต้อนรับ ญาติโยม พ่อขาวแม่ขาวพุทธศาสนิกชน ที่ เดินทางมาจากใกล้จากไกลมาทั้งสี่ทิศ
แล้วก็ในส่วนนี้ก็ต่อแถวนี้ก็จะเป็นส่วนของโรงทาน
วันนี้เรามาร่วมกัน ถวาย
ที่คณะศรัทธา
ภัตตาหาร ถวายสลากภัตทาน
ผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลได้
โดยไม่จำเพาะเจาะจงเขาเรียกว่าอุทิศแก่สงฆ์
เมื่อมีงานบุญ ทำบุญสังฆทานก็จะมีคณะศรัทธา
บุญที่มากพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้
โรงทานลูกหลานพุทธศาสนิกชนมา
นะครับว่าการให้ทานนั้นได้บุญต่างกัน
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ โรงทานกันอย่างเยอะแยะมากมาย
การให้ทาน เลี้ยงดูสัตว์เดรัจฉานก็ได้บุญเหมือนกันแต่
ญาติโยม
แม้ให้ทานแก่สัตว์เดรัจฉาน 100 ครั้ง
แล้วก็มีคณะศรัทธาผู้มารับ
นะครับ
อาหาร
ได้บุญ
การกินอย่างมากมายที่โรงทาน
นะครับ เหมือนกันแต่
งานบุญถวายสังฆภัตทาน
ได้บุญไม่เท่ากับ
ที่วัดเขียนบูรพาราม
การให้ทานผู้ที่
ทุกท่าน
บุคคลผู้ที่ไม่มีกิน
ก็ญาติโยมพุทธศาสนิกชน
หนึ่งครั้งนะครับ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับผู้ที่ลำบาก
ก็มา ทำบุญถวายโรงทานกันเยอะแยะอย่างมากมายทีเดียว
นะครับ การให้ทาน
การทำบุญถวายสังฆทาน
แก่ ผู้ที่ไม่มีศีลแม้100
เขียน
ครั้งก็ไม่ได้บุญเท่ากับให้ทานผู้ที่มีศีล
สาธุ <laughs> แล้วก็โรงทานเยอะแยะมากมายเนาะ
บริบูรณ์มีศีลบริสุทธิ์นะครับมีศีลห้านะครับ
ทานเยอะแยะมากมาย สาธุ
การให้ทานแก่ผู้ที่มีศีลห้าแม้100
โอ้
ครั้งก็ไม่ได้บุญว่าผู้ที่ให้ทานแต่ผู้ที่
สาธุ
มีศีลแปดแม้ 100 ครั้งก็ไม่ได้บุญเท่ากับ
ในส่วนของโรง จ้าสาธุสาธุ
การให้ทานผู้ที่มีศีล10หรือสามเณรแม้หนึ่งครั้ง
โอ้ สาธุโมทนาโรงทานด้วยเนาะ
ก็เพิ่มไปอีกว่าการให้ทาน
สาธุ
แต่ผู้ที่มีศีล 10 แม้ 100 ครั้งก็ไม่ได้บุญเท่ากับให้ทานแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้มีศีล
ในก็โรงทานคณะสัตยาสาธุชน ในส่วนของศาลาการประเรียน ก็ในก็ลูกศิษย์ลูกหานักเรียนก็มาช่วยกันเสิร์ฟน้ำ
227 นะครับหรือมีศีล
แล้วก็
ในเขาเรียกว่ามีศีลมีสิกขาบทในพระปฏิโมกข์
โรงทานก็ ตั้งเป็นแถวเป็นแนว มีระเบียบอย่างสวยงาม
การให้ทานแก่พระภิกษุสงฆ์แม้ 100 ครั้ง
นี่ก็โรงทานบริการอาหารการกินการรับประทาน ของหลายๆโรงทานที่มาร่วมงานบุญในวันนี้นะทุกท่าน
ก็ แม้ ก็ไม่ได้บุญเท่ากับการให้ทาน
แล้วก็อุโบสถตรงนี้ก็เป็นอุโบสถ
กับ ถวาย
ที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตวัดเขียนบูรพาราม
ทานแก่พระพุทธเจ้า แม้หนึ่งครั้ง นะครับพระพุทธเจ้าได้ตรัสระบุว่าการให้ทานพระพุทธเจ้าแม้100 ครั้ง
ก็เป็นอุโบสถเก่าแก่ ในนี้ก็
ก็ไม่ให้บุญเท่ากับการให้ทานอุทิศให้แก่หมู่สงฆ์
ในส่วนนี้ก็
ทั้งที่มาแล้วและยังไม่มา
ที่ปัญญาสมา
นะครับอุทิศแก่สงฆ์โดยไม่จำเพาะเจาะจงว่าเป็นภิกษุรูปใดรูปหนึ่งหรือแม้แต่ผู้ที่มาร่วมทำบุญพุทธศาสนิกชน
โอ้สาธุ <laughs> อันนี้ไฟคัดกรอง
เราก็ได้บุญเช่นเดียวกัน
คัดกรอง
นะครับ
เพื่อป้องกัน
ผมก็ประชาสัมพันธ์อนุโมทนาโรงทาน
โควิด ก็ต้องมีไฟคัดกรอง
นะครับ โรงทานที่มาร่วม
นี่ก็พุทธศาสนิกชนชาวตำบลห้วยเหนือห้วยสำราญ
ที่มีเจตนา
ก็มาร่วมกัน
ซึ่งประกอบด้วยปุพพเจตนาเจตนาในเบื้องต้น
ร่วมทำบุญกันที่วัดเขียน อย่างเยอะแยะมากมาย
มุญจนะเจตนาเจตนาในท่ามกลางและอปราปรเจตนาเจตนาในท้ายที่สุด ก็ครบสมบูรณ์พร้อมทั้ง3ประการ
สาธุ
ก็ได้บุญ ครับก็
สาธุ
อย่าเพิ่งเปิดโรงทานนะครับได้ให้ถวายพระสงฆ์ก่อนนะครับ
สาธุฝ่ายรับบริจาค
อย่าเพิ่งเปิดโรงทานเด้อ
รับโมทนาบุญจากญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่วัดเขียนบุรพาและก็เชิญร่วมบูรณะ
อย่าเฝ้า แจกอย่าเพิ่งแจกเด้อโรงทานเด้อ
ทาสีซุ้มประตูกำแพงวัดราชศรัทธา
ครับเอาไว้ถวายพระสงฆ์เรียบร้อยก่อน เอาไว้ถวายพระสงฆ์ก่อนจึงค่อยแจก หลังจากถวายพระเพิ่มโรงทานอีก
สาธุนี่คือญาติโยมร่วมมา
อานิสงส์ของการให้อาหาร ให้น้ำนะครับ ชื่อว่าให้ผิวพรรณ
แล้วก็ญาติโยมที่นำภัตตาหารทางวัดมา
ให้ทรัพย์ถือว่าให้ความสะดวกสบายให้ยานพาหนะให้ทรัพย์ถือว่าให้ความสะดวกสบายนะครับ
ก็มาถวายกับพระพุทธเจ้าเพื่อรับศีลรับพร ก็เรียกว่าเป็นสมัครภัต
ในการใช้สอยในการดูแลทำนุบำรุง
บุญถวายสังฆทาน
บวรพระพุทธศาสนา วันนี้เราได้มาร่วมกันเสียสละทรัพย์คือการให้ทานหรือว่าการให้ เรามาเสียสละออกก็คือการให้ใจของเรานั้นได้รับส่วนที่สิ่งที่เป็น คุณงามสิ่งที่เป็นความดีสิ่งที่เป็นบุญ
ก็ที่รองรับพระสงฆ์พระคุณเจ้า
บุญเป็นชื่อของความสุขบุญเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้
สงฆ์ที่ดีและก็สวยงาม
มันจับต้องไม่ได้แต่รู้สึกได้ สัมผัสได้ด้วยใจตัวเองคนไหนกินคนนั้นอิ่มคนไหนนอนคนไหนได้ กินคนไหนอิ่มคนไหนไม่กินคนนั้นคนอื่นรู้กับเราไม่ได้เรากินคนอื่นไม่อิ่มได้ยังไงเนาะ เรากินเราก็อิ่ม คนอื่นกินเราไม่ นะครับ
โอ้โยมคุยข้างคราวเลยมันก็ได้บ่เนี่ย <laughs> อ้าวสาธุ
ครับก็ขออนุโมทนากับ
อันนี้ก็อุโบสถวัดเขียนวร
คุณนายหทัยทิพย์จิตสำริดนะครับ คุณนายสสนะครับรองประธานสตรี จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ท่านได้ มีเจตนาอันเป็นบุญเป็นกุศลที่มากด้วยศรัทธา
หลวงพ่อโตประจำอุโบสถวัดเขียนบูรพารามซึ่งเป็นพระ
มีภูมิคุ้มกันหมู่พอสมควร นะครับเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันหมู่
พุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอขุขันธ์ก็จะประดิษฐาน
ทำให้เรานั้น สามารถมีภูมิคุ้มกัน ปกป้องคุ้มครอง
ภายในอุโบสถวัดเขียนบูรพาราม
แล้วก็ วัคซีนแล้วก็
ซึ่งเป็นวัดเก่าวัดแก่และก็
วัคซีนหลักก็คือแมสนะครับแมสนี่สำคัญมากในการสวม
เป็นที่พึ่ง ทางจิตใจทางวิถีชีวิต
ไม่เปิดนะครับ
ของชาวอำเภอขุขันธ์
ก็โควิดก็มาเรื่อยๆเนาะ
และชาวพุทธทั่วๆไปนี่ก็หลวงพ่อโตวัดเขียนนะครับ
นะครับแต่เราก็สามารถที่จะอยู่กับ
วิหายมติสาจักวา
โยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อิมานิมะยังปันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหโต อัมหากัมปาหุนายโยทักขินายโย Añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Kālantare saṃvarituṃ va buddhe va dhamme va saṅghe. Handa dāni.
ศรีสะเกษบ้านฉัน อำเภอขุขันธ์